สนับสนุนโดยใหม่มาม่าแกงเขียวหวานไก่อร่อยต้องห้ามพลาด 50 ปีเชฟรอนประเทศไทยพัฒนาพลังงานเชื่อมั่นพลังคน มิชลินขับเคลื่อนสู่อนาคตที่ดีกว่า นมข้นหวานและนมข้นจืดตราพาเลส SCG รักน้ำเพื่ออนาคต ผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษตราไฮคลาส
สิ่งที่ฝึกก็คือกลับมาไม่ลืมอะไรเลย
กลับมาอยู่ตรงนี้ให้ดูความเป็นจริงของตัวตนเราตรงนี้ มันเริ่มรู้สึกเลยมันจะมี อยู่ตอนหนึ่งครับเรียกว่าพระในบ้าน เรียกเล่าถึงบุญคุณของพ่อแม่แล้วมีอยู่ภาพหนึ่งคือพระอาจารย์เนี่ยนวดให้พ่อตัดเล็บให้พ่อ ผมร้องไห้ ชีวิตผมไม่เคยทำอย่างนี้ให้กับคุณพ่อคุณแม่เลย
อืม
บอกเรานี่โคตรเนรคุณที่สุดเลย
อืม
ไม่ต้องไปยิ่งใหญ่อะไรข้างนอกหรอก แค่ในบ้านน่ะมึงยังทำไม่ได้เรื่องเหล่านี้มึงจะไปยิ่งใหญ่ทำไมข้างนอกอ่ะ
อืม
พระอาจารย์พูดมาคำนี้ว่า คุณประสบความสำเร็จมาทั่วโลกอ่ะแต่พอเข้ามาในบ้านเนี่ย
อืม
ไม่มีใครเอาคุณพี่น้องไม่คุยกันพ่อแม่ไม่คุยกันไม่คุยกับคุณเลย
อืม
โลกนี้แคบเกินไปสำหรับคุณ แต่ถ้าคุณโดนใคร ทำร้ายมาทั่วโลกโดนเขาประนามหยามเหยียดขนาดไหนแต่คุณกลับเข้ามาในบ้าน
เกลียดทั้งทั่วโลก
อ้าแขนรับคุณนะ
รักคุณ อืม
โลกนี้พอแล้วสำหรับคุณ
อืม
ความหมายของการว่าครอบครัวมันสำคัญขนาดนี้
อืม
ธรรมะไม่ได้สอนเราอะไรมากมายใหญ่โตครับ
ครับ
สอนให้เริ่มจากสิ่งเหล่านี้เล็กๆความอบอุ่นในครอบครัวความกตัญญูกตเวที
ครับ
ผมเนี่ยแวบขึ้นมาเลยว่ากลับไปกูต้องไปกราบคุณพ่อคุณแม่
ถ้ามองอย่างคนข้างนอกมองไปที่คุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างครับหลัง7วันนั้น
อย่างแรกเลยเตี่ยกับแม่ตกใจว่า ลูกกลับมาบ้านสวดมนต์ไหว้พระ
เอง
เองเลยนั่งสมาธิ เองเลย
งงเลยเฮ้ยมันใช่คนเดิมป่าวว่ามันใส่
บอกได้ลูกคนใหม่กลับมาบ้านแล้ว
ผมถามต่อว่ายังจำได้ไหมสัปดาห์ที่แล้วคุณเล่าเรื่องในคุกว่าคุณรังเกียจปฏิเสธไม่รับการสวดมนต์ใดๆทั้งสิ้น
ครับ ครับ
ไม่รับการสอนจากอนุศาสนาจารย์ใดๆทั้งสิ้น
ครับ ครับ
คุณค้นพบอะไรกับการสวดมนต์
สวดมนต์
ผมกำลังชอบคนที่ บอกว่าผมนับถือศาสนาเพราะผมค้นคว้าเองไม่ได้
ครับ
ผมนับถือเพราะว่าพ่อแม่ผมนับถือผมเลยนับถือแล้วไม่รู้ตัวเองนับถือหรือเปล่า
ครับ
อันนี้ค้นคว้าเอง
เวลาพระอาจารย์สวดมนต์เนี่ยท่านจะมีคำแปลเป็นภาษาไทย เวลาแปลเป็นไทยเราจะเข้าใจ ว่าเรากำลังพูดอะไรอยู่
ครับ
ไม่ใช่ว่าพูดเป็นเพราะว่าเขาพูดว่าอย่างนี้อย่างนี้
ครับ
พอมันเกิดความเข้าใจมันเกิดจิตมันน้อมไปเอง
ว่าเราพูดอย่างนี้เพราะอะไรเพราะเราคิดอะไร
พูดอย่างนี้เพราะอะไรมันได้ปัญญาขึ้นมาจากการสวดแต่ความจริงการสวดเนี่ยมันทำให้เราได้สมาธิด้วย
ครับ ครับ ครับ
แถมถ้าเรารู้คำแปลเนี่ย
จะยิ่งดี
มันจะเป็นการพิจารณาเข้าไปอีกคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่มีท่านไม่ได้บอกให้เราทำอะไรไม่ดีหรอกครับมีแต่สิ่งดีงามทั้งนั้น
อืม อืม อืม
แค่ทำตามที่ท่านบอกชีวิตคุณจะเจอความสุขอย่างมหาศาลเลย ง่ายๆแค่นี้เองเพราะฉะนั้นการสวดมนต์เนี่ยผมเลยบอกว่า มันสำคัญนะแต่คุณต้องรู้ความหมายถ้าคุณไม่รู้ความหมายมันไม่ต่างอะไรจากการที่คุณไปร้องเพลงเลยรู้ไหมครับครั้งหนึ่งเคยไปโบสถ์ของคริสต์
ครับ
คนคริสต์เขาบอกกับเราว่าอะไรรู้ป่ะ พวกคุณไปร้องเพลงทำอะไรในโบสถ์ เขานึกว่าเราร้องเพลง
อ๋อที่เราสวดมนต์น่ะเหรอ
ซึ่งเราคิดว่าการสวดมนต์คือการเป็นพิธีกรรมที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดแล้ว แต่ความจริงแล้วมันไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์อะไรเลยความศักดิ์สิทธิ์มันอยู่ตรงนี้ในหัวใจของเรา
อืม
ไม่ได้อยู่ที่วัตถุไม่ได้อยู่ที่พระพุทธรูปไม่ได้อยู่ที่เครื่องรางของขลังไม่ได้อยู่ที่พยัญ
อืม
ไม่ได้อยู่ที่โบสถ์ด้วย แต่มันอยู่ข้างในจิตใจนี้คุณสามารถทำให้ตัวคุณเองเป็นพระได้ทำให้ตัวคุณเองเนี่ย มีอภินิหารได้ด้วยจิตใจของคุณเอง
อืม
เนี่ยครับคือสิ่งที่พระอาจารย์ได้ค่อยๆอธิบายมาภายหลังนะครับผมก็ พอกลับมาออกจากคอร์สเนี่ยผมบอกกับคุณพ่อคุณแม่นะฮะว่าอยากจะนำเสนอสิ่งนี้ให้กับคนอื่นอีกเป็นช่องทางหนึ่งช่วย
นี่คือเหตุการณ์เมื่อกี่ปีก่อนฮะ4 ปี
ประมาณ4 ปีที่แล้ว
หลังจากนั้นอบายมุขเห
โอ้ไม่มีเลยครับ
ล้าบุหรี่เบียร์ความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างฉับพลันทันทีแล้วไม่ได้ทรมาน
ไม่มีเลยครับ ฉับพลันครับ ไม่ทรมานเลย
ความโกรธแค้นที่เคยสั่งสมมาฉันต้องไปติดคุกมา4 ปีฉันออกมาฉันจะเล่นงานมันถูกแก้ไขไหม
แรกๆแน่นอนครับมันจะเขาเรียกว่าค่อยๆคลาย ตอนแรกเราจะยึดอย่างนี้เลย แต่พอเราปฏิบัติธรรมไปเรื่อยๆมันจะค่อยๆคลายคลายคลายสุดท้ายปล่อย เวลาเจอคนที่พิพากษาเรา ตำรวจที่มาจับเราเราสามารถยกมือสวัสดีเขาได้ สามารถเดินไปคุยกับเขาได้
อืม
โดยที่ไม่มีความรู้สึกว่าแค้นเลย
อืม
มันดีตรงนี้พอแค้นปุ๊บใครทุกข์ครับ
ไอ้คนแค้นอ่ะ
ตัวเราเองนี่แหละ ผมพระอาจารย์สอนก็สอนคำนี้เหมือนกันนะเขาบอกว่าพระอาจารย์บอกว่า เวลาแค้นแค้นที่ไหนผมบอกแค้นที่ใจตกถูกเพราะไม่งั้นเราจะต้องไปฆ่าคนทั้งโลก ท่านบอกว่าแค้นที่ใจก็ชำระที่ใจสิ
ถ้าเราไปชำระไอ้คนไม่รู้เรื่อง
ไม่จบหรอก
มันไม่จบเพราะมันไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยวก็ติดคุกอีก
เราอยู่ในนี้ก็แก้ตรงนี้
ถูก อาจารย์บอกว่าแล้วชำระยังไงล่ะ
อืม
นี่ไงการภาวนาการปฏิบัติธรรมการเจริญสติอย่างที่พระพุทธเจ้าได้สอนเรามาเพียงแต่ผมเหมือนกับคนที่
ไปใช้วิธีอื่นหมด
ไม่รู้ไงครับ ใช้วิธีอื่นที่มันวุ่นไปหมดเลย พอใช้วิธีชำระในใจเนี่ยมันง่ายมากเลย มันไม่ต้องไปจ้างวานใครไม่ต้องไปวางแผนว่าบ้านแม่งอยู่ตรงไหนมึงกลับบ้านกี่โมงในบ้านมึงใช้รถอะไรบ้างมึงใช้รถคันนี้วันไหน
ชีวิตก็เดือดร้อนมาก
ใช่ครับ
แล้วทำเขาก็ต้องคิดว่าเขาจะมาทำกูไหม
ถูกต้อง
อ่า
มัน
ก็เยอะแยะไปหมดอ่ะ
จะเป็นวนเวียนกันอยู่อย่างนี้อยู่โดยตลอด ก็พอพระอาจารย์บอกชำระที่ใจง่ายมากเลย
เออเนาะ
ผมบอกทำไมผมไม่เคยได้ยินอย่างนี้เคยไปวัดทีไรได้แต่บอกว่าให้ทำบุญ100 500เดี๋ยวจะได้ไปอยู่สวรรค์ชั้นนู้นชั้นนี้ คิดว่ามันจะซื้อได้อยู่ตลอดไง
อ่า
แล้วแถมพระอาจารย์บอกว่าวิธีนี้เจริญสติเนี่ยยังได้บุญมากกว่าที่คุณไปทำทานอีกนะ การทำทานเนี่ยคนไม่มีศีลก็ทำทานได้นะครับนักการเมืองที่กินโกงกินประเทศชาติก็ทำทานได้นะครับ
อ่า แต่ถ้าคุณเจริญสติคุณ
คุณทำทานอยู่แล้วคุณไม่ต้องกลัวคุณทำทานอยู่แล้วเพราะคุณเห็นว่าสิ่งที่คุณทำมีประโยชน์กับคนอื่น
คำถามคือ4 ปีที่ผ่านมานี้คุณเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณมีวิธีคิดแบบใหม่
ครับ
คุณอยู่กับความทุกข์อย่างไม่เหมือนเดิมแล้ว
ครับ
ไม่มีความแค้นสั่งสมเพราะล้างด้วยใจ
มันสบายตั้งแต่
มันสบายตัว
มันจะเป็นอัตโนมัติแรกๆก็คือยังโกรธ
แล้วตอนนี้ใช้ชีวิตยังไงครับใช้ชีวิตทำอะไรบ้างทำโรงแรม
ก็ทำโรงแรมทั่วไปครับผมทำหอพักครับผม
แล้วอะไรอีก หอพัก
ครับผม
เห็นบอกทำโรงทานด้วย
ก็ไม่มีอะไร ก็มีสถานปฏิบัติธรรมก็คือหลังจากที่ผมเข้าคอร์สแล้ว7 วันเนี่ยพ่อแม่เห็นการเปลี่ยนแปลงผมบอกอยากจะหมุนกงล้อแห่งศาสนาต่อไปเพราะเราเห็นความสำคัญอย่างยิ่ง
โรงปฏิบัติธรรม ครับ
ว่า คำสอนพระพุทธเจ้า
อยากช่วยเข็นธรรมจักรให้เคลื่อนที่ต่อไป
ครับคำสอนของพระพุทธเจ้าทำให้คนพ้นทุกข์ได้จริงๆ
ครับ
ก็เลยปรึกษากันเรามีที่ว่างอยู่ติดริมน้ำมีคลองก็ทำสถานปฏิบัติธรรมชื่อบ้านธรรมทานอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกครับผม
ครับ ก็ยังทำอยู่จนทุกวันนี้
ทุกวันนี้ก็ยังมีคอร์สอยู่ตลอดเวลา
ถ้าคนสนใจไปฟรีได้เลยอย่างนั้นหรือเปล่าหรือคิดยังไง
เพราะว่าปกติเราจะไม่เก็บค่าใช้จ่ายเลยครับผม
อยากให้คนได้รับรู้สิ่งที่คุณได้รับรู้มา
ครับขนาดให้คุณมากินฟรีอยู่ฟรีให้คุณภาวนาเฮ้อขนาดนี้เลยครับ เหมือนกับจ้างให้ไปปฏิบัติธรรมอะ
ท่านผู้ชมครับเนื้อหาของรายการเจาะใจใน2สัปดาห์คือสัปดาห์ที่แล้วกับสัปดาห์นี้ ด้วยเวลาที่เรามีเราไม่สามารถครอบคลุม หลักของธรรมะกลไกต่างๆที่ศาสดา ไปเจอค้นพบเมื่อ 2,000 กว่าปีก่อนแล้วมาบอกท่านผู้ชมได้แต่เรากำลังจะบอกว่าชีวิตของคนคนหนึ่งที่อาจจะคล้ายท่านผู้ชมหรือคล้ายผมหรือคล้ายเราในบางช่วงคนที่ไม่เชื่อว่าเฮ้ยมันจะมีอะไร ดีจริงมีอะไรที่จะทำให้ฉันพ้นความทุกข์ได้จริงให้หากลไกอะไรสักอย่าง กลไกนั้นจะเป็นศาสนาพุทธหรือศาสนาอื่นหรืออะไรก็ได้ที่ท่านจะต้องมีชุดความรู้บางอย่างเพื่อเข้าใจชีวิต มากกว่าปล่อยให้มันไหลไปตามกิเลสตามการเย้ายวนตามกลไกของสังคมที่มีอยู่เท่านั้นเอง
หรือว่าตามสิ่งที่สำคัญที่สุดคือตามความคิดของตัวเอง
<laughs> ใช่ครับขอบคุณมากครับคุณพัทธ์อิทธิ์ จินต์วุฒิครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ ยังไม่ได้พูดถึงตอนบวชเลยเนี่ยปฏิบัติแล้วยิ่งมันเลย
โอกา สหน้าผมว่าสักผมอาจจะมีอีกหัวข้อหนึ่งให้คุณกลับมาเป็นแขกรับเชิญอีกครั้ง
ได้ครับได้ครับผม
และก่อนจะไปพบเรื่องราวดีๆจากคอลัมนิสต์ของเรานะครับมีกิจกรรมดีๆจากบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดร่วมสร้างฝันเด็กไทยก้าวไกลสู่เวทีศิลปินระดับโลก ใน2ปีที่ผ่านมาก็มีเด็กไทยสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศเราโดยคว้ารางวัลใหญ่ระดับโลกมาถึง2ปีซ้อนนะครับปีนี้มีการเฟ้นหาสุดยอดศิลปินตัวน้อยตัวแทนของประเทศไทยนะครับในโครงการชื่อว่า Toyota Dream Car Art Contest 2013 นะครับเราจะไปคุยกับผู้บริหารของบริษัท Toyota Motor ประเทศไทยจำกัดเกี่ยวกับโครงการนี้กันครับแล้วสักครู่ไปพบกับคอลัมนิสต์ของเราครับ
คิดว่าเขารักเราตลอดเวลา แต่แท้จริงเขาไม่ได้รักเรา อยากให้มีความหวังและศรัทธาในความรัก
จงเชื่อและจงศรัทธาว่ามันมีอยู่จริงเรายังมองไม่เห็นแค่นั้นเอง
สมการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต
ครับ
คือสมการแห่งความรัก